สวัสดีค่ะ สวัสดี ไปตลาดมาจ้ะวันนี้จอยไปตลาดมาเนาะเดี๋ยวขอกาแฟก่อน มีกาแฟชาจ้ะ พอดีให้ลูกเขาต้มไอ้นี่ทำไอ้ ชาให้ ไปตลาดมาจ้ะไปตลาดที่Leedsมาวันนี้ไปจ่ายตลาด ไปตลาดสดซื้อปลา ซื้ออะไรมาตุนเอาไว้จ้ะเพราะสิ้นเดือนเนาะ เราก็เลยไปซื้อไปตลาดไอ้ผักด้วยจ้ะมะนาว เนี่ยมะนาวถุงหนึ่งอะปอนด์หนึ่งจ้ะ เนี่ยปอนด์หนึ่งปอนด์หนึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยก็ ถ้าตีเป็นปอนด์ละ40 บาทเนาะ แล้วแต่บริษัทแล้วแต่ธ นาคารมันแตกต่างกันจ้ะง่ายๆก็คือจอยไม่กล้าระบุว่าราคาเท่าไหร่เนาะเพราะว่า ธนาคารแต่ละธนาคาร rate เงินมันไม่เท่ากันพูดง่ายๆนะจอยคิดเอาของจอยนี่คือของซุปเปอร์ลิสเนี่ย40นะ จอยก็ถึงไม่ค่อยกล้าจะบอกราคาไทยกับเพื่อนๆไง อันนี้ก็1 ปอนด์จ้ะ1 ปอนด์1 ปอนด์ เนาะผักชีลาว ผักชีไทย1 ปอนด์ สะระแหน่1 ปอนด์ สามอันนี้ก็3 ปอนด์จ้ะสามีเข้ามาสามีจอยเองนี่แหละ สามีจอย มาละ อันนี้ก็ กุ้ยช่ายจ้ะจอยจะมาไว้ผัดหมี่ อันนี้จอยก็จำไม่จอยซื้อร้านจีนอันเนี้ยนะซื้อร้านจีน ไม่รู้เท่าไหร่จอยจำไม่ได้ พริกไอโฟน หรือพริกหวานนั่นแหละเนาะจอยเรียกอะ จ้ะปอนด์หนึ่ง เนี่ยหมดเนี่ยปอนด์หนึ่งจ้ะเนี่ยปอนด์หนึ่ง เยอะเยอะมาก จอยก็ เป็นคนซื้อมา ไปกับพ่อใหญ่แอนดี้ ไปซื้อของทะเลมา ไปซื้อของทะเลอยากกิน ก็ไปได้ จะให้ดูอะไรก่อนนะ จะให้ดูอันนี้ก่อนดีกว่าเนาะอยากอวด <laughs> อยากอวด อยากอวดเพื่อนๆ ใช่อะไรหรอก จะไปได้ มา ผ้าขี้ริ้วจ้ะหรือกระเพาะ วัวกระเพาะอะไรนี่แหละจ้ะเนี่ย จ้ะ กระเพาะวัวจ้ะ กลิ่นเขาจะแรงสามีมอง กลิ่นเหม็นแรงจ้ะ จ้ะ4 ปอนด์ 4 ปอนด์จ้ะ อันนี้ต้องเก็บ ขอล้างมือแป๊บหนึ่ง กลิ่นแรงจ้ะ
Hate
yes สามีเขาถามว่าไอ้นี่นั่นเหรอ แล้วก็ไอ้นี่ก็ ตับวัวจ้ะ ตับวัว ก็จะหาถุงใส่ผักใส่อะไรด้วยเพื่อนๆหาถุงมันหมดเนี่ยมองหาที่ไหนก็ไม่ค่อยได้ไอ้นั่นค่ะ จอยก็ไปซื้อปลาซาบะมา2 ตัว ใหญ่อยู่จ้ะปลาซาบะ เอามาไว้อบ ให้ลูกๆจ้ะอบสมุนไพรอ่ะ แล้วก็ทำเป็นเมี่ยงทำอะไรก็ให้ลูกๆไป นะ จอยพวกไอ้ของทะเลจอยบอกราคาไม่ได้นะเพราะว่ามันซื้อรวมกันจ้ะเขาไม่มีใบบิลให้จอย เนี่ยจ้ะปลานิล ปลานิลนะจะมีแต่แช่แข็งจ้ะปลานิลเนี่ยอย่างเงี้ยจอยซื้อมา4 ตัว จอยซื้อมา4 ตัว ก็เอามาไว้ทอดจ้ะอยากกินทอดอยากกินอะไร ก็เอามานี่ อย่างเงี้ยจ้ะปลานิล เนาะ เราจะเอาใส่ถาถุงใส่ก่อนเพื่อนๆแบ่งใส่ถุงใส่อะไรเงี้ยไหนละถุง หาถุง ถุงนี่ก็แบบ ไอ้นี่ก็ใช้ถุงนี้ออก จ้ะ ก็ให้เขาแช่แข็งอย่างนี้แหละเราไม่ต้องไปล้างน้ำแข็งเขาออกไงเราเอาไปแช่แข็งอีกอยู่ดีแต่จะใส่ถุงละ2 ตัวจ้ะจอยซื้อมา4 ตัว นี่ เหม็นเครื่องในไอ้เนี่ยเนาะ กลิ่นมันแรง สามีคงจะว่าแล้วมันไปซื้อมากินได้ยังไงฮะ กินได้ไม่ใช่ฉันกินได้ คนอื่นกินได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ฉันกินได้ เนี่ย ก็จอยก็จะใส่อย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้2 ตัวก็ใส่ไป2 ตัวเลยจ้ะ ไปเลย เดี๋ยวจอยก็จะใส่ช่อง แช่แข็ง เพราะมันถูกไงเมื่อเช้าไปนี่เยอะเยอะ มีหอยจุ๊บที่อังกฤษด้วยนะมีหอยจุ๊บที่นี่ด้วยของที่เนี่ย แล้วอันนี้อะไรไหนดูก่อน จอยว่าจอยซื้อกุ้งมาไว้ทำให้แฟนด้วยเขาเรียกกุ้งกุลาดำหรือเปล่าบ้านเราอะนะ10 ปอนด์จำได้อยู่อันสุดท้ายนี่10 ปอนด์กลับไปซื้ออีก เนี่ยจ้ะ กุ้งไอเนี่ยกุ้งสดๆเลยแหละ อันนี้10 ปอนด์เอามาไว้ทำข้าวผัดให้แฟนอะไรเงี้ยจ้ะ เนี่ยจ้ะจอยก็ไปได้ ไอ้นี่มาด้วยจอยซื้อมา4อันจอยก็เพิ่งมาล้างเนี่ยจ้ะเดี๋ยวจอยให้ดู เนี่ยจ้ะ ออกตาพุสจ้ะเนี่ยจอยไปได้มา จอยก็ บอกราคาไม่ได้มันเท่าไหร่เพราะมันซื้อมามันไม่ได้คิด ไม่ได้ไม่มันซื้อหลายอย่างผสมกันนะจ๊ะเนี่ยจ้ะ เนาะเห็นไหม จอยซื้อมา4ตัวจ้ะ ซื้อมา4ตัวจอยก็จะมาใส่ถุง แช่ช่องแข็งนะจ๊ะ ถุง โอ้ยหิมะร่วงพี่น้องเลยข้างนอกเนี่ยร่วงกราวเลย ร่วงเยอะเลยนะนี่ จอยเดี๋ยวก็จะมีเวลาทำจอยถึงจะมานั่งทำจ้ะอาจจะเป็นวันหยุด มาถึงนี้ไว้ แล้วจอยได้อะไรมาอีกเนี่ยเดี๋ยวดูสิ ไข่ปลาจ้ะ นี่ไข่ปลาไม่รู้ไข่ปลาอะไรเห็นเขาวางขายแต่ว่ามันแพงอยู่นะ เนี่ย จอยจะไว้ไอ้ทอดใส่ไข่จ้ะ อาจจะมาลองหัดทำหม่ำทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะหม่ำไข่ปลาอย่างเงี้ย อาจจะทำอาจจะนะจอยไม่รับปากแต่ว่าบางทีอาจจะมาผัด ทำไอ้ ทอดใส่ไข่ทอดอะไรอย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆเอามาแกงเนาะเหมือนที่ว่าจอยซื้อปลามา ปลามาโครมาอาจจะเอามาต้ม ทำเป็นต้มยำต้มอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ต้มยำปลาหรือว่าต้มยำไข่ปลาเนาะความคิดของจอย จอยก็ เอาผักเข้าตู้เย็นก่อนเพื่อนๆถุงจอยมันไม่มีพูดถึงอ่ะ พริก เยอะเพื่อนๆถ้ามีรถไปอ่ะโอเคถ้าหิ้วกลับมาบนรถเมล์เองไม่ไหวหรอกเนี่ย ไอโฟนเหรอเขาเรียกพริกอะไรจอยก็เรียกพริกหวานเลยจ้ะ จอยไม่รู้หรอกว่าเขาเรียกอะไรฝรั่งเขาเรียกพริกอะไรจอยไม่รู้หรอก แต่จอยซื้อมากิน ก็อย่างนั้นแหละจ้ะ ไป อันนี้ไว้ทำผัดไทย จอยเกงมันรวมแล้ว <laughs> เริ่มผอมเริ่มผอมเริ่มจะเริ่มผอม อันนี้หอมมาก ข้าวอันนี้ก็จะเสียมั้ง มะนาวนี่พี่น้องเนาะดู บอนเดียว เยอะอ่ะร่วงจ้าอีก เออจ้ะเดี๋ยว ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยเด้อเพื่อนๆเด้อเดี๋ยวจอยจะเก็บของก่อนจ้าบ๊ายบายทุกคนสวัสดีค่ะ